สวัสดีนะครับ นี่คือคลิปของช่อง ARMdotexe นะ และนี่ก็เป็นเกมของประจำ weekend ของอาทิตย์นี้นะครับ เกมนี้เนี่ยมีทั้งความน่ากลัว ความเครียด มี jump scare มีความมืด มีเลือด แล้วก็ความรุนแรงนะ เป็นสุดๆแห่งความโหดร้ายเลย
อืม
Unforgiven นะครับ Northern Harm
Unforgiving
Unforgiving Unforgiving Northern Hymn นะ หมายถึงค่ำคืนที่ให้อภัยไม่ได้เลยนะของ Hymn เนี่ยมันหมายถึง High Mountain หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อาจจะหมายถึงแบบ
มันมีค่ำคืนด้วยเหรอ
ภูเขาตอนเหนือเอาก็เห็นดวงจันทร์ไง ก็ใส่ให้มันดูอลังการนะ เกมนี้นะก็คือสายแบบภูตผีปีศาจแน่นอนแหละมันมี jump scare ก็คงไม่แบบไม่เอานกฮูกมา jump scare เราให้แบบโอ๊ยน่ากลัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เล่นเกมน่ากลัวให้มันน่ากลัวดิอย่าเล่นเกมน่ากลัวให้มันดูตลกเลย
เราต้องปลุกจิตใจตัวเองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเกมผีเนี่ยเล่นได้นะ แต่ผมเกลียดการ jump scare สุดๆเลย
Hallå, det är Lukas. Hej.
สวัสดี นี่ลูกะนะ
ลูคัส
En bit från stan, typ
<laughs> เอาอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นไง
en timme från stugan.
อ่า
นี่เราก็ออกห่างจากเมืองมามากแล้วนะ
มา มาถึงเอาเลย
Ja, det är lite på vägen, men det är lugnt.
อ่ะ
Ja, försiktig.
ก็แบบเปียกหน่อยแต่ว่าไม่มีปัญหา
Lugnt.
ไม่ฉันระวังตัวอยู่แล้วนะ
Mm. Jag vet, men du kan vara lugn.
ฉันรู้ แล้ว นายน่ะไม่ต้องห่วงหรอก
Mm. Jag har varit där förr, jag vet vad som behöver göras.
มันจะให้เราทำอะไรนะ ฉัน เคยอยู่ที่นั่นมาก่อนนะ ฉันรู้เราต้องทำยังไงอ่ะ ฉันรู้หมดทุกอย่างนั่นแหละ
Gjorde det gick. Hon
แล้ว
kämpade emot lite, men
เธอแบบก็มีต่อต้านบ้าง
ja, jag vet inte.
แต่ว่า ไม่มีปัญหาฉันจับเธอได้แล้ว
Något åt det hållet så ta henne dit och...
ก็คล้ายๆงั้นแหละ ฉันจะพา เธอไปแล้วก็
Jag bryr mig faktiskt inte om vad han har att säga om det
ฉันไม่สนหรอกว่าเขาจะพูดยังไงอ่ะ
här.
เกี่ยวกับเรื่อง เนี้ยฉันก็ไม่แน่ใจเหมือน
Jag har ingen aning, men något måste göras åt det här.
กัน
Som jag sa, någonting måste göras åt det här.
ก็อย่างฉันบอกแหละ มีบาง อย่างต้องทำให้มันสำเร็จแหละ
Vi kan fortsätta på samma sätt.
แล้วเธอก็
Ja, klart som fan jag kan.
ไป อย่างนั้นไม่ได้หรอก
Ja,
แกพูด ถูกว่ะใช่ใช่อย่างนั้นแหละ
någon måste ju ta tag i det här. Jag ser att ni gör något.
เอาล่ะ มันต้องมีใครสักคนทำอะไรอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบ
Det kommer funka.
อ้าว ตลก อะไรวะ
Jag har med mig allt som behövs.
เฮ้ยสรุปเราต้องทำอะไรเนี่ย
Ja,
มันให้เราทำอะไรเมื่อกี้ ที่มันขึ้น มา
det har jag. Jag har det. Jag har tänkt på allt det där.
กด Q
Jag har till och med extra diesel till generatorn i fall.
กด Q Q แล้ว ไง ก ด Q
Mm.
ฉันกำลังเอาดีเซล น้ำมันดีเซลไปใส่ที่
Jag har planerat det här ett tag.
generator ด้วย
Allt kommer gå bra.
เอาได้ยังไงอ่ะ
Mm. Vi får väl se.
เอาไป
Men vi hörs sen. Jag ringer när jag är framme.
ทีเฮ้ยเดี๋ยวรถเขาขับรถอยู่นะเธอนะ คือนี่คือซนโดยไม่จำเป็นเนี่ยตายแบบแต่เริ่ม
เอ้ย
โอ้ เละเทะแปลไม่ทันเลยพูดแบบมันพูดแบบไม่มีจังหวะจากโคนอะไรเลยคือพูดเหมือนแบบคุยโทรศัพท์กับตัวเองคนเดียวอ่ะ
เขาคุยเอาก็เขาคุยเนาะเขาก็แค่คุยเอง
แล้วเราก็มาอยู่ตรงริมแม่น้ำเฉย เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เฮ้ยแกทำอะไรของแกฮะแกอยู่ไหน เจอเราละอ้าว
Ja, du.
เฮ้ยแกเป็นอะไรเปล่าเนี่ย
Vad fan? Vad i helvete?
แกทำอะไรฮะ ทำเพื่อ อะไร
Vad är det där för?
ทำรถฉันคว่ำหมด
Du har kraschat min bil!
Jag!
Alltså...
Vad fan håller du på med?
Åh, jag kan inte fatta det.
Du fucking kidnappade mig!
แกลักพาตัวฉัน
Kidnappade.
มานะ
Lukas, vad fan är
ลักพาตัว
Linn, jag
det du håller
เธอเหรอ
försökte
på med?
hjälpa dig.
ลูคัสเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลินฉันก็แค่พวกเราน่ะกำลังจะไปที่ cabin
Vi var på väg mot stugan, okej? Du hade inte följt med om du visste varför vi skulle dit.
ไปที่ บ้านเข้าใจ ไหม
Och varför inte då?
เราจะไม่ต้องไปโดยที่มีเธอไปด้วยแ ล้วทำไมถึงทำไมล่ะ
För att du... Därför att du har ett problem.
ทำ ไมต้องเป็นฉันอ่ะเพราะว่าเพราะเธอมีปัญหา
Helt seriös.
Ja.
นี่แกจริงจังหรือเปล่าเนี่ยฮะ
Ja, jag har ett problem.
ฉันมีปัญหา
Du är mitt problem!
ใช่แกเนี่ยปัญหาฉัน
Det här är mitt problem!
ฉันน่ะมี ปัญหาของตัวเอง
Att vara fast i en skog mitt ute i ingenstans med min idiot till brorsa.
ติดอยู่ในป่าเนี่ ย กับ
Det är mitt jävla problem!
พี่น้องที่โง่เง่า
Jag ville bara hjälpa dig.
นี่แหละปัญหาฉันอะ
Du,
ฉันแค่อยากช่วยเธอ นะ
jävla hjälp kan ta och
แต่ว่า
Men
dra åt helvete, Lukas!
เธอไม่ได้ช่วยอะไรเลย
det spelar ingen roll nu igen.
ลูคัสนายไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันไม่เกี่ยวแล้วล่ะฉันอะ
Okej, vi borde börja röra på oss.
เอ
Ja, gärna.
อไปเราต้องไปต่อนะ
Ju snabbare vi kommer härifrån, desto bättre.
โอ้โห แหมดีจังเลยนะวิธีเราจะไปเร็วสุดคือว่ายน้ำข้ามไปอ่ะนะเงียบๆต้องใช้จอยแล้วเราไม่มีจอยเราก็เดินด้วยวิธีธรรมดาได้นะใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดคือภาพนี่มืดมากแบบรู้เลยอะว่า
Det är fan sista gången jag hjälper henne.
นี่มัน
Självisk.
ครั้งสุดท้ายฉันช่วยเธอ
Jag hörde det där.
Bra, jag kan inte fatta att du gjorde det där.
พี่คนเห็นแก่ตัวฉันได้ยินนะ
Du kunde ju för fan ha dött.
ก็ ดีแล้วฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะทำเงี้ยพวกเราอาจจะตายก็ได้ใช่ป่ะเมื่อกี้ที่พูด
มัน
เร็วมากภาษาอังกฤษมันเร็วเร็ว
มันเร็ว เขาพูดเร็ว
เอาเป็นว่าใคร
พูดพูดธรรมดา
แบบอยากรู้เนื้อหาเนี่ยก็ไปพอสแล้วก็อ่านเป็นคำๆเอานะว่าคนเล่นก็ตามไม่ทันกันนี่บ้าเอ้ยมืดชะมัดอ๋อเสียไอ้ที่หัวโล้นต้องแบบบ้าไอ้มืดชะมัดพูด
Fan.
คือต้องใช้
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เน้นก็น่าจะต้องมีสมาธิที่การแปล
ไม่ไหวหรอก
เพราะว่า
คือฉากมันก็มืดแล้วแบบจ้องข้างล่างแล้วข้างบนก็เดินมันเราจะยืนนิ่งๆแบบปล่อยมันไปคนเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะลูคัสรอก่อน
Lukas, vänta.
ขอโทษนะที่อย่างมันต้องมาเป็นแบบเนี้ย
Förlåt att det blev så här. Jag vaknade och jag visste inte vart jag var.
คือฉันแค่ตื่นขึ้นมา แล้วแบบไม่รู้ฉันอยู่
Jag blev så rädd och allt bara hände så fort.
ไหนแล้วฉันก็กลัวแล้ว แบบทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็ว มาก
Jag vet och jag tänkte heller.
ฉัน รู้
Jag ville bara hjälpa dig.
หรอกว่าเธอไปเจออะไรมาฉันแค่ช่วยเธอแบบ
Beroende.
ช่วยจากไอ้ความยึดติด
Ja, först måste vi ta oss ur den här skogen, sen...
ของเธอ แต่ก่อนอื่นพวกเราต้องหาวิธีออกไปจากป่านี้ก่อนนะ
Ja, vi får prata om det när vi kommer hem.
พอเราจะคุยเรื่องนี้กันหลังจากเราถึงบ้าน
Okej.
ได้เลยเพราะว่าถีบหัวไปแล้วหนึ่งที
Det här påminner mig om skogen på det där lägret på Galgen.
นี่มันทำให้ฉัน นึกถึงป่าตอนอยู่ที่แคมป์กาวกร เลยนะ
Du vet, utanför den där sjön.
นึกออกไหมใกล้ๆทะเลสาบนั่น
Örken.
อ๋อเคน
Ja, du kommer ihåg det alltså?
อ๋อ ใช่เธอจำได้นี่
Ja, jag får fortfarande mardrömmar om spökvandringen på det lägret.
ฉันมีความ ยังฝันร้ายเกี่ยวเรื่องผีเดินที่ค่ายนั่นเลยมีผีที่ค่ายนั่นและที่นี่ก็มีหรือเปล่านะผี นี่มันอะไรอ่ะ
เกมออกจากขนาดนั้น
Vi borde verkligen ta oss härifrån.
โอ้เราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้จริงๆแล้วล่ะ รู้ใครๆก็รู้ใครๆก็รู้แล้วมีสัญลักษณ์ save แสดงว่าหลังจากนี้ไปมีสิทธิ์ dead end ได้อย่างง่ายดาย เฮ้ยคนถือไฟฉายที่จะส่องแบบ
Häråt.
อันนี้
Hur vet du det?
ทำไมถึง รู้อ่ะ
Strömmen kan inte fört oss hur långt som helst.
เพราะเราไม่รู้ซ้ำว่าเราอยู่ห่างแบบอยู่ตรงแม่น้ำนั้นอยู่ห่างขนาดไหนเออนะ
Alla de där åren på scoutlägren, vet du. Jag lärde mig någonting.
ตลอดหลายปีผ่านมาที่เราเข้าแคมป์กันเนี่ยฉันรู้นะ อย่างน้อยก็บอกฉันหน่อยสิอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ฟังแปลไม่ทัน เฮ้ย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  what happening
เฮ้ยไม่ตามแสงไปเดี๋ยวก็ซวยหรอก หยุดรอเราหรือเปล่าโอเค
หยุด แหมเขาคงไม่เดินทิ้งโดงโดงหายไปเฉยหรอก
เขาส่องอะไร
โอ้โห
ตุ๊กตาวูดู
เฮ้ยหยิบยังไงกด E collect story อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวดิส่องให้แค่นี้เลยเหรอ
Nu är du väl glad att vi var på alla de där scoutlägren här?
เอาละ เธอ happy ไหมที่เรา จะไปแคมป์กันนะ
Jag kommer vara glad när vi kommer ut ur den här skogen.
เมื่อปีนั้น อ่ะ ก็ happy ตลอดแหละแล้วตอนนี้ก็ happy มากเลยที่เราจะออกจากที่นี่ได้ เออ พูดอะไรกัน
ใจคอนี่ไม่อยู่ที่นี่แล้ว อยากกลับบ้านแล้ว
โอ้โห ต้นอะไรวะเนี่ย แล้วจะฝากต้นไม้ไปอย่างเงี้ยเหรอเอาจริงเหรอเนี่ย เว้ย นี่คือเดินด้วยความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลยใช่ปะ
Var försiktig.
Cross cross cross
กด control
กด control โอเค
Oj.
แหมมีผิวปากซะ
ผิวปาก
Jag håller ju lampan.
ด้วย
ฉันถือไฟฉายอยู่เพราะงั้นเธอไปก่อนเลย
เฮ้ย เอาเราล่วงลงไปปะเนี่ยให้ไปไหนอะ
นายส่องไฟฉายเนี่ยให้มัน แบบไอ้นี่หน่อยดิ โอ้เอาถอยหลัง ลง
Oh jävlar! Oh, herregud.
บ้าเอ้ยบ้าบ้าจริงๆโอ้โหอะไรเนี่ย
หึ
ศพสัตว์แน่ๆเลยนี่มันอะไรอะไร โอ้ยเหม็นโอ้โหเหม็นสุดๆ โอ้ยบ้าเอ้ยเหม็น
หนอน
ซากสัตว์กวาง กวางไต กวางไต
หนอนใช่ไหมนะ
หนอนดิมันจะเป็นอะไรไม่ได้อะฮะ คงไม่มีแบบคอนเฟกขึ้นมาบนตัวกวางหรอก
อืม แบบว่า ผมคอกันไปเลยทีเดียว
โอ้โหแล้วเมื่อกี้แบบมือนี่จุ่มลงไปในหนอนแบบอ๋อ มันมีหินอยู่บนพื้นเนี่ยคือเดินปกตินี่คือสะดุดล้มกันหน้าทิ่มแน่นอนอะ เอาอะไรอะหยุดอ๋อเหนื่อยปานเหงื่อ ใช้เวลาปานอยู่เหรอโอ้แล้วแบบไอ้คนถือไฟฉายคือแบบ
แล้วมีให้ ของให้ collect ตั้ง18ชิ้นเลยนะเนี่ย
คือคงไม่ใช่แบบเดียวแบบ Slendy Tubby อะไรอย่างงี้ป่ะที่แบบต้องไปวิ่ง เก็บของ collect แล้วสู้ผีอะไรอย่างงี้ไม่เอานะโอ้โหแบบนั้นนี่
เอาไม่เคยเล่นหรอกเหรอ
ไม่เคย มีอยู่ในคลังมานานแล้วต้องเป็นปีแล้วเนี่ยไม่รู้นานแค่ไหนเนี่ย
โอ้
แต่ไม่เคยเล่นเลย
นี่มันประสบการณ์แบบสดใหม่นะครับ เราจะมาหวาดกลัวแบบสดใหม่ไปด้วยกัน
โอ้ย เกมไอ้ในคลังตรงส่วนนั้นนะมันคือสดใหม่หมดแหละเพราะว่าส่วนมากที่เล่นก็เล่นแต่เกมที่แบบ เก่ามากเพราะว่า PC เดิมมันเก่าไง คือนี่คือมีโอกาสได้จับเกมภาพสวยๆหรูๆเนี่ยเป็นเพราะว่ามีโน้ตบุ๊กใหม่นั่นแหละถ้าไม่มีนี่คือไม่ได้ ไม่มีหวังเลย
โน้ตบุ๊กแค่ตัวเดียวเดี๋ยวนี้ก็สามารถ
กลับไปที่แม่น้ำแล้วน่ะไหนบอกเก่งไง
Jaha. Och nu då?
อ้าว
Ska vi gå tillbaks?
แล้วไง ทำไมเรากลับมาที่ นี่อ่ะ
Ja, vi får väl. Vänta.
ฉันว่าเราน่าจะไปเดี๋ยว
Ser du det där trädet?
นี่เห็นไหมเห็นต้นไม้นั่นไหมถ้าเราช่วย กันพวกเราน่าจะผลักมันได้นะ
Vi hjälps åt kanske vi kan välta den.
ใช้งานเรา
ติดอยู่ในวังวนแห่งความมืด
ได้ผลักก็ผลักเอ้าว่าไงผลักยังไง
เอาหัวกระแทกเลย
ว่ามาเอา
โป๊ก
ขอกด E โอเค เอาช่วยกัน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 ผลักสิเธอ โอ้โหไม้ต้นขนาดนี้มันผลักได้ยังไงวะเนี่ย
Jag testar först då.
งั้นฉันไปก่อนแล้วกัน ไปเด็กโอ้โหไม่มีการบอกแบบเป็นลูกผู้ชายอะไรทั้งนั้น อันนี้คือตกน้ำได้ปะ
เออ
ไม่คือตกน้ำได้ปะไม่ได้โอเคเดินตรงโอ๊ยเฮ้ยเอ้า เพราะไม้หักไปแล้วเรียบร้อย เธอไปต่อแล้วฉันไปหาทางอื่นเอง
Jaha.
โอเค เอ้ยจำอะไรจำลงน้ำเหรอ
กระโดดไปตามหินมั่ง โอ้โหแล้วมืดอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
โอ้ไฟฉายก็มีนี่นี่ไง
จะโดดยังไงดีวะ
ได้ละ
มองอะไรเห็นบ้างดีกว่า
ปิดไฟ ได้ไหม ถ้าปิดไฟมันจะได้ไม่สะท้อน
นะ
ตัวเราไงมันสะท้อนกับจอมันมองยาก
น่า จะต้องปิดไฟเล่นนะ เปิดไฟที่แผงคีย์บอร์ด
กดยังไง
เอาวางลงไปก่อน แล้วกด FN แล้วก็ Space Bar
อ๋อโอเค ไม่งั้นมันสะท้อนภาพเราด้วยมัน เล่นยากปิดไฟมันจะได้แบบเห็นภาพในเกมชัดๆโอ้โหนี่แหละเกมสยองขวัญของแท้พอปิดนี้ปุ๊บสว่างขึ้นเยอะเลยดูดิ
Lenovo Gaming Pad น่าจะ3มั้งถ้าจำไม่ผิด
โอ้แล้วมันต้องไปทางไหนเราจะไปรู้เอ้ยนี่มีไฟไปทางไฟอ๋อไม่ใช่นะเพื่อน่นั่นไอ้น้องเรา
เป็นรุ่นที อ้าว
พี่เราหรือน้องเราเนี่ยแหละแสดงว่าไม่ใช่ทางนี้เหรอ
เป็นรุ่นที่เหมาะสมกับการเอาไว้ใช้สำหรับการอัดเกมอยู่พอสมควรเลยนะครับ
เราทางไหนอะ ทางไหน ทางนี้เหรอ เฮ้ยมีรอยอ๋อเห็ดต้นไม้อะไรสักอย่าง เอ้ยใช่ทางนี้ปะวะ โอ้ไม่ได้ทางตันเฉยอ้าวยังไงเนี่ย มันก็ต้องกลับไปตรงนั้นน่ะไงงั้นน่ะเรามาจากทางนั้นไม่ใช่เหรอ ไปไหนเนี่ย อ๋อหรือไปทางนี้อ๋อต้องไปทางนี้
Lukas! Jag kan inte följa floden längre!
ลูคัส ฉันไปต่อไม่ได้แล้ว เออเหรอ เอองั้นเรากลับดีมะ
Nej, men det fanns ingen väg där heller!
ไม่
Jag måste fortsätta här!
มันไม่มีทางกลับไป เหมือนกันอ่ะฉันต้องไปทางนี้อ่ะ งั้นจะตามแม่น้ำไปพยายามไปหาทางเจอกันทางนู้นก็แล้วกันนะโชคดี
เอาแล้วได้เวลาแยกเดี่ยวๆแล้วโอ้โหสวยเหมือนกันนะเนี่ย มืด มืดจนแบบว่า มืดจนปวดตา
ตอนเล่นแมวไม่มืดเหรอ
ไม่มืดขนาดเนี้ย ก็มีไฟบ้าง แต่อันนี้คือแบบว่าไม่มีไฟเลย
อะไรเนี่ ยโอ้ย รัน
อ๋อวิ่งทำไมก่อน
ทำไมต้องรัน
<laughs> วิ่ง
why
วิ่งทำไมก่อนวิ่งทำไมก่อนป้ายอะไรป้ายอะไร
อะไรอ่ะ เหมือนกับ จมน้ำเหรอ
ระวังจมน้ำ
มันมีอะไรอยู่กันแน่
ไม่ต้องวิ่ง
นั่นน่ะสิ
ไม่ต้องวิ่ง หรือว่ากันไม่ให้แบบ อะไรอ่ะแสงอะไรตรงนั้นอะ
เดี๋ยวค่อยไปดูเราไปตามไม้ก่อน อะไรอ่ะเขียวๆอ่ะกระสือ กระสือกลางวันมันเป็นหญิง
ออร่าโอ้โห อะไรอ่ะ
เหมือน หิ่งห้อยเหรอหรืออะไรอ่ะไม่ใช่นี่ปะ เข้าได้ปะเข้าถึงไม่ได้ คืออะไรอ่ะ
เออ
ไม่เข้าใจคืออะไร บรรยากาศนี่คือรกร้างสุดๆแล้วอ่ะ
เออโอ้โห
ไอ้
โอ้ย
ไอ้ซอมบี้
โอ้ยนั่
ปีศาจเอ้ยหาอ้าวหาย
งดูยังขนลุกอ่ะ
อ้าว หายเฉย
ถึงกระสะดุ้งไปเลยเชียว แสงอะเปล่าแพ้แสงอะ
อันนี้คืออะไร
เปิด เปิด
คืออะไร
เนาะ
หมุน O ล่าง X เออ อ๋อหมุน O ล่าง X แล้วไงอ่ะ หมุน
O ต้องอยู่ข้างบน X ต้องอยู่ข้างล่าง
แล้วทำไมอ่ะ มันก็คือ O ข้างบน X ข้างล่างตลอดอยู่แล้วนี่ ยังไงวะ เอา ไม่ติดอ่ะ อยู่นะมีอะไรปะวะไม่มี ยังไงเนี่ย
ก็ลองเปลี่ยนปุ่มนี้แล้วก็ลองกดดูอีกที
ไม่ติด O บนล่าง X อ๋อหรือว่าเราต้องปรับให้เป็น O ทั้งหมดแล้วเปิด ไม่ใช่นี่หว่า มันหมายความว่าไงว่า O บนล่าง X อยากงง
อันนี้น่าจะต้องเป็น X
ทำไม
อ่ะแล้วก็ลองกดดู
เหตุผลคืออะไร ไม่คือมันต้องมีเหตุผลด้วยดิ ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ดิว่ามัน
ก็เหมือนกับแบบพลังงานที่มันจะส่งต่อหรือเปล่า
อ๋อ เออ
ส่งไปยังปลายทาง
เอออาจจะเป็นไปได้นะ O บนก็คือแบบถ้าเข้ามานี่ O ปุ๊บมาทางนี้ใช่ไหมแล้วมานี่พอ X ก็คือลงมาล่างแล้วนี่
อืมแล้วก็ลง
O ก็คือขึ้นบนเอาแล้วทำไมไม่ได้อ่ะมันก็ต้องได้แล้วดิ
ก็ขึ้น ตรงเนี้ยมันคืออะไร
อ๋อหรือว่าเราต้องหาของมาเสียบนี้ก่อน
อืม
เพื่อให้สายไฟมันทำงานเออไม่งั้นเราก็กดไม่ได้คือแผงเนี้ยมันถูกแล้ว ปิดไว้จะได้ไม่มีใครมาซนมือบอลเราต้องไปหา ของอีกเหรอ หาที่ไหนวะ
ที่รถ
เออ เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นอะไรอ่ะมันกระเช้าเหรอ กระเช้ามั้งเนี่ยเฮ้ย อะไรอ่ะอ้าว
โห แบบสีแบบ
เดี๋ยวก่อนนะ
ฉีกแนวมาก
คือเราต้องเข้าไปในทุ่งเนี้ยแล้วก็ไปหาของเนี้ยเหรอมาใส่เหรอวะ มันเกี่ยวไหม มันจะใช่ไหมเฮ้ย
ข้างในนี้หรือเปล่า
นี่ไงเข้าได้ โอ้โหนี่มันที่สำหรับให้เราทำอะไรกันแน่
ลงเก็บของไง ว่าห้องเก็บของอะไรอย่างเงี้ย
เปิดได้เปิดได้เปิดได้ โอ้ คืออะไรอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะ
แผ่นหนังเหรอ แผ่นหนังโบราณไม้
ไม้ เป็นไม้แกะสลักแต่มีหนังอยู่บนเป็นภาพอะไรไม่รู้
ไม้แกะสลัก
อันนี้หนังสือ
Holy Duty
หน้าที่ของ ของความศักดิ์สิทธิ์
Divine Sacrifice การ บูชายัญการเสียสละของ แบบเทพอะไรอย่างนี้เหรอ
โอ้ตะกั่วหรืออะไรเนี่ย แท่งตะกั่วเนี่ย อ้อ
อืมอืม
แกงอะไรวะนี่อ่ะ
เลื่อมมาเชียว ฮะ
เฮ้ยตุ๊กตาผู้หญิงอะตัวเราเป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยหรือว่ามันเป็นวิธีการ ไพ่
ไพ่
กล่องไพ่นี่กล่องไพ่
สำหรับไพ่
โอเคเราต้องหยิบอันนี้แน่นอนเดี๋ยวก่อนนะ คือหยิบปุ๊บ ปั๊บปิดประตูโดนเล่นหรือเปล่า หรือเปล่า อย่า นะ อย่าทำอย่างนั้น ขึ้นได้ไหมเนี่ยปีน
โอ้ยโอ้ยซอมบี้
เฮ้ยเฮ้ย
ผี ผีหลอนไหนบอกไม่กลัวผีไง
อันนี้มันไม่เรียกว่าผีมันเรียกว่า jump scare ไอ้มาแบบทำให้ตกใจเงี้ย
<laughs> ฮะ ผีมันก็ต้อง jump scare อยู่แล้ว
อี
ไหนบอกเล่นเดี๋ยวไม่สนุกไม่ใช่เหรอ
เสียบ เสียบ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 กดกดกด เออได้แล้ว
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาละ
แล้วทำไมมันต้องไปดักตรงนั้นน่ะ
ฟูฟอดกันเลยเชียว โอ้ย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 
โอ้มันตาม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  มันตามมันตาม แล้วเข้านี้แน่นอนปิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเหมือนคนที่แบบตัวมันเป็นบิดบิดอะอะไรวะเนี่ย
โอ้ย โอ้ยเสียงนี่แบบว่า ลุ้นระทึกตื่นเต้นเร้าใจมาก
มันจะตามไปถึงไหนเนี่ยอยู่ข้างล่างแล้วอะ
แหมไม่น่าเป็นแค่วีคเอนด์เลยจริงๆนะ
เฮ้ยนั่นมันหยุดแล้วอยู่ไกลนู่นแล้วอะ
เป็นซีรีส์ที่ถ้าให้พี่เล่นน่าจะสนุกมากเลยเนี่ย
ทำไมอะ
เอาก็พี่ตกใจไง คนกลัวก็ต้องเหมาะกับเกมน่ากลัวเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้ อย่าให้เล่นเลย หัวใจวายดิ
นี่โอ้มาถึงขนาดนี้แล้วถ้าคนที่เขาดูอะ
อะไรกันเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันเหมือนคนน่ะ คนนั่งอยู่อ่ะใช่ปะ เล่น
อะไรอ่ะ
เล่นดนตรี
คนหรือตุ๊กตา
ไม่รู้แมนเนกินว่ะโอ้โห
โอ้
โอ้ย อยากกลับบ้านแล้ว
<laughs>
กลับบ้านดีกว่าไหม เร็วรีบขึ้น save มาจะได้แบบจบคลิปไว้แค่นี้
ไม่เคยเห็น
โอ้ยมืดทำไมเข้ามาแล้วมืด
ไม่เคยเห็นคนเอามาเล่นด้วยนะเนี่ย
ทำไมเข้ามาแล้วมืด
ไว้ต้องให้พี่เอามาต่อยอดซะแล้ว
เอ้ย โอ้มันผ่านเป็นหมอกเอ้ยอะไรมันมาอยู่กับเราปะวะไม่ดีนะ
มืดตึบ คงไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกสาขังเราไว้ใน กรงสี่เหลี่ยมเล็กๆ
ฮะไอ้แล้วไอ้พี่น้องเราอ่ะจะเป็นไงวะเนี่ย
เขาไม่ได้ข้ามฟากมานี่นะ แค่บรรยากาศก็แย่แล้วยังจะเอาเสียงมาอึดอัดอีก
บรรยากาศมันเห็นแล้วนึกถึง
นั่นไงหมุนติ้วขึ้นมาแล้ว
Swamp Fever ของ Left 4 Dead 2 อ่ะ
เหมือนได้รับการ
แต่คือ Swamp Fever ที่สู้กับซอมบี้บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอ่ะ
ปลดปล่อย
โอเคครับ ในเมื่อมันขึ้นสัญลักษณ์ auto save มาแล้ว งั้นเดี๋ยว เกมนี้เราเอาไว้หลังจากจบ Alien Isolation นะ เราค่อยว่ากันว่าเราจะเอามาเล่นอีกทีไหมนะ คนเล่นเนี่ยไม่แน่นะอาจจะไม่ใช่ผมอาจจะเป็นน้องก็ได้นะ เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับ
นะ
สำหรับ Weekend ของรอบนี้นะก็เป็นโอ้เกมที่ ยิ่งกว่า Layer of Fear นะ Layer of Fear นี่คือแบบ ผลที่แล้วนี่ดูธรรมดามาก Layer of Fear มาเจอตัวนี้เข้าไปนี่โอ้โห อย่างหนักเลย มันเป็นบรรยากาศแบบมืดๆ มันดูน่ากลัวนะ มันไม่เหมือนกับแบบใน Layer of Fear ที่มันเดินอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย ก็เอาไว้เจอกันใน Weekend ครั้งหน้านะ แล้วก็ใครที่ชอบเกมใน RPG นะ ก็ติดตาม The Crooked Man นะ ชายหลังงอได้นะ ผมก็จะเล่นจนจบนั่นแหละ เหมือนกับที่ผมบอกไว้ในคลิปของ The Crooked Man นะครับ สำหรับคลิป Weekend ของรอบนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะ แล้วก็ติดตามน้องชายของผมนะ ดูเขาเล่นเกม ดูเขาทำสิ่งที่เขารักนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ